สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่6หมดเลย Channel นะครับผมตกใจอะไรครับผม วันนี้นะฮะเรามาสถานที่ onsite เป็นครั้งแรกหลังจากที่โควิดไปนานนะครับ กับร้านnutcardนะครับเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ วันนี้เรามาไม่ต้องทำอะไรครับ เราได้ สิ่งนี้มาเลยครับมิวฟิวชั่นอาร์ตนะครับผมเราจะมา unbox กันนะ30ซองจะเกลือหรือไม่เกลือเขาบอกว่า rate ออกโหดมากๆ อยากได้อะไรเราอยากได้แค่ j s SR นะครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็ได้ก็ดีนะครับผมแต่อย่าต่ำกว่านี้เลยนะฮะกระอักเลือดนะฮะเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ เราจะรีบตัดแล้วก็ไปลุ้นกันเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะฮะผมได้ตัดซองและตัดกล่องมาเรียบร้อยแล้ว30ซองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพราะว่ากล้องเมมน้อยครับมันอัดได้นิดเดียวครับผมเราจะไปกันเลยครับผม
ไปกันเลย เดี๋ยวจะ
วันนี้มีแค่เอ็มกับก๊อตนะครับแขกรับเชิญคนอื่นนะฮะแม่งานลูกงานไม่มากันนะฮะไปเลยครับแม่จะเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น
นูเมล่าครับผมอากุจิมูชิครับบอลจิน่าอ้าววีมาแล้วเอากูก็ไม่รู้เลยลืมเลยโยคุบาราสึมันชื่ออะไรกีเดนใช่ไหมกีเดน
โยคีบาลิส
น้องกระลอกน้อยไปเลยครับต่อไปครับผมอากิวด้าโดรามิชิยะ ทิโตเดมันนูเมล ดักดาร์ครับผมขยะอีกแล้วครับ
ไอพี่เอ็มด้วย
อ๋อโหเป็นทุก EP เลยนะขยะเนี่ยต่อไปครับผมลูกอมครับผมอัดเม็ดเพิ่มพลังนะฮะ โฮลูบี เอเลซัน โดรุสึและเป็นโอ้โหไปเลยฮะลูกชิ้นครับไทเลสึครับผม ไปต่อเลยครับนักเต้นครับแดนเซอร์ครับทานเซลกาดี้ เอเนโคโลโลโอ้โหเป็นฟอยครับซินเดอร์ครับผม ต่อไปครับผมไม่พูดซองแล้ว โดรอนจีครับผมบลูครับผม คาจปี้ครับ โคโคการะแล้วเป็นโอ้โหฮันเทลครับผม ต่อไปครับผมอัมมกาครับมูชาน่าครับผมปาลูลุโฮลุโด คาเกตสึครับผมมาต่อไปครับผมกำลังใจมากันหมดเลยครับตอนนี้ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ไทยอยู่
นูเมลกอนกาลาจิกุซากุมะมุนนะไอแอนอุ้ยวีวีม่วง
อุ้ยคุ้มเลย
ฮา เลลูยา ฮาเลลูยา ต่อไปครับผม มอสโซครับยูกิฮามิ คุทาเรนอิชิซุบุเตะ ถุงมือฟองน้ำครับผมบองโกบบองโกบ ต่อไปครับผม โกโลเนีย นูเมล่า กาล่าซานิโกโฮรุโดวิม่วงม่วงดีออกซิดครับผม ต่อไปครับผมกาล่ามัตสึกุมะ
อาปาเรีย
อาโกจิมุชิเอเลซัสโมกุริว เกตพาร์ครับผมซับสเก็ตต่อไปครับผมขอ SR 2ใบในซองได้ไหมในบล็อกได้ไหมอุ้ยพลังงานถูกตัวแบบฟิวชั่นครับผมฮิโตเรมัน โดริวสึ เอเลคิเทล คูบังคานอนครับผม
โคกันนั่นเนี่ยโคกันนั่น
โนโกจิเอเนโกนาคามุชิโซโลบกิอุ้ยวีแม็กวีแม็กเห็นขอบแล้ว
มิวมิวสีม่วง
วิม่วงสามม่วง
คุ้มเลย
ฮา เลลูยา เอาละฮะ SR ยังไม่ออกนะฮะ กาลาซานิกอนครับ นี่เป็นการถ่าย onsite ครั้งแรกที่กลับมากับพวกเรานะฮะเขินมากเลยตอนนี้วอลใจครับผมลูล่าครับวานิโกโกวานิโนโกะอาครับผมบัตเตอร์ฟรีครับผม ลาติอาครับผมยาคุรุบอนครับผมเดนจิมูชิครับผมคินิโคโกอุ้ยอุ้ย SR สองใบโอ้โหลาก่อนกูเลิกแล้วเลิกเล่นแล้วกูพอไหนว่าจะเสกอะพอ
เฮ้ยมีสองใบหรือเปล่าคู่กับหมาโบลุงอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าไอเนี้ยมาสองใบ
มากับหมาโบลุง
อุ้ยคอสวิตครับเดนจิมูชิครับผม ยูกิฮามิครับผม บูครับผมอุ้ยผมไม่ลาติโอส
อุ้ยทุกซองเลย
วันนี้ต้องใส่ sound effect มาไทเลสึครับผม วอชิน่าครับผมโซโนบากิครับผมโทเรมารุม่วงครับผมไปเลย เมโลเอต้าครับผม อาริเกตเยลูมูคลอนมุนนะกาดี้แล้วเป็น ไปครับผมคามิสเนะฮะประกายแสงแห่งโคโนฮะ
คนลงไปว่า
ตอนแรกเห็นสายฟ้านึกว่าเป็น SR ตัวนี้โอ้โหเสียดายพอโตเดนโตคอนครับผมชิโนกะชะโดราเมชิยะโดเบิลวิวิวิเขียวเขียวเขียวอะไรวะอ๋อมังคุด
โอเคอยู่
เหลือวีแม็กอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อะไรก็ได้ตอนเหลืออีก3ตัว
แล้วเจเซกอยู่ไหนอะอยากได้เจเซกอะวินดี้ครับผมเอเรซันวันนี้โนโกโฮลูบี้วิซามิ
ผมเอาไม่เหรอ เฮ้ยคุ้มเลยคุ้มเลย
อามากาครับผมมูชนะกาลิติกุสกุมะอ๋อเบลตันเบลตันแล้วก็เป็นอะไรอะมาราคาจิครับผม
เฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
โอเคขายต่อขายบล็อกต่อเลยอยากได้เรคอซ่า AA อะครับ
ซื้อดิ
นี่ไงไม่ซื้อโดรันจิเอเลซันโกโลนโฮลูบีมอสโนครับผมเฮ้ยทำไมมันแห้งอย่างวะ
เล่นเอาออกไปแล้ว
บัตแบทเทิล VIP ครับการาจิกุสกุมะใจแอนใช่ปะอา
เฮ้ยอะไรแวบๆอ๋อ
ฮาเลลูยาเป็นตัวที่ได้นะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าอย่าได้
เล่นได้ดิ
SR นะครับผม
ทำไมต้องลองเอฟเฟกต์เอง
หาไม่ได้ไง
แต่ตอบไม่เป็น
โอโดริโรลีครับผมแพตเตอร์ปี้ฮูชาเลวอลใจ อากิวด้าครับผมต่อมาครับกระดิ่งยักษ์ที่ลำลึกนะครับผมอิชิทูบุเตะนะครับผมทานเตลครับผมปาลูลูครับผมโอ้โห หนอนม่วงครับผมหนอนสไลด์ครับผมต่อไปครับผมวิซิออนครับผม อีวาครับผมเห็นขอบแล้วครับอันนี้ครับโคโคล่าครับผมกิโนโกครับแล้วเป็นโอ้
เฮ้ยตัวนี้เก่งไหมเหรอ
นั่นแหละไม่ฮาเลลูยาแล้วตอนนี้โอโดริโดริ
ออกมาของดีหมดแล้วเนี่ย
กานาซานิโกะครับผมโมคุริว
ลุ้นเอเอ
โดเบิลครับผมเอาแล้วโอ้โหรุนเร็วเกินบูเลยครับผมแต่ละคนกระดิ่งยักษ์ครับผมเอริคิเทครับผมโชโบมากิโกโลนครับผมแกนบูครับผมแกนบูที่เป็นโจรสลัดอ่ะนะ
อันนั้นเกม
อ๋อโอเค
นั่นมันอะไรวะนั่นมันเป็นการปะ
นั่นมันแกนบูแฟนตาซี
แวนกะ
เป็นการ
คนละเรื่องเลย
วันนี้กองเชียร์มาเยอะนะครับผมลาติอาร์ครับผมเอเนโคครับผมโทเกเดมารุนะครับปาลูลูอุ้ยอังเนล ดันดานครับผมโดรามิชิยะครับผมเอริคิเทลครับผมนูเมลวิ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 วีแม็กวิ
มาบู
มึงมาทำไมวะเนี่ย
ตอนนี้มันเรียกธาตุเหล็กเหรอพี่
ธาตุเหล็กที่กินแล้วสุขภาพดีอะนะ
อันนั้นแร่ธาตุ
โอเค
ไปแก้มุกผมหน่อย
ครับผมฮิโตเรมา
ตาเช่นบอกว่า
อาโอคาราสึซานิโก้หมดแล้วหมดแล้วแค่นี้ครับผมวันนี้เราดูผลการประกอบการนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ใครนี่วันนี้ onsite นะเราได้เจอพีคำรามนะครับแต่ว่าพีคำรามอยู่หลังกล้องเดี๋ยวให้พี่คำรามประเมินราคาดีกว่า พี่คำรามว่าไงครับบล็อกนี้ครับโป้งขึ้นหรือโป้งลงครับ หรือโป้งกลางครับ
โป้งกลางแล้วกัน เพราะว่าได้คู่นี้โอเคละแล้วเจโนเซกค่อนข้างหายากด้วยนะ
เพราะว่าบอกก่อนนะว่าคือแต่ละคนที่ unbox กันอะคู่มิวอะกว่าจะได้คู่ในบล็อกหนึ่งอะก็ยากแล้วนะนี่ถือว่าเราเป็นแบบหนึ่งใน rate ที่ออกดี
ใช่
ใช่
ดีที่ไม่เคยดีพอ
ใช่ แต่ว่า rate เราอาจจะไม่ได้แบบว่าvalue มันจะสูงขนาดนั้นนะครับถือว่าถ้าสมมติว่าเปิดได้ top top ของการ์ด top ของบล็อกอะก็คืออันเนี้ยเข้าโควต้าแล้ว
ถูกต้อง
ใช่แต่ว่าถ้าเอาราคาก็คืออาจยังไม่เข้าโควต้าแล้วกันเนาะ
ใช่แต่ถ้าคือ rate เปิดก็โอเคไง
ใช่
เพราะว่าเราได้ของเล่นครบก็
ถ้าในตอนนี้ V Max กับ BAA คู่กันก็รอดเลย
ใช่ครับผม นั่นแหละครับผมต้องให้ไอ้ก๊อตเปิดบอลนะครับผมเดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาหน้ายื่นไปก่อนใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
คอนเทนต์
เราไปกันก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยว challenge เรามีแน่นอนนะเดี๋ยวบอกพีก่อนว่า challenge เราจะมีเมื่อไหร่ครับพี
ปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอเอาเป็นว่าเราจะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันกลับมาดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับไปแล้วของจริงบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ
ทำงานวิจัยครับ